พัสดุมาหาเราอีกหนึ่งกล่อง มันจะเป็นอะไรระเบิดหรือเปล่า ดู ตัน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  ขยับไปก่อน โอ้มันหนักจังเลย แล้วก็กรีดเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ห่อมาอย่างดีนะครับ มีดก็ไม่เข้า เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้โห ถ้าอย่างดี มีปั๊มนะครับมีปั๊ม เป็นปั๊มอะไรเป็นปั๊มของอะไร ปั๊มของโตโยต้า วีโก้นะครับเป็นปั๊มของโตโยต้าวีโก้ตัวนี้เป็นวีโก้นะครับ มาดูอีกตัวนึง ตัวนี้น่าจะเป็นหัวฉีดนะครับมาคู่กัน ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ที่ศรัทธานะครับ ถึงจะไกลแสนไกลก็ส่งมาหาเรานะครับ ท่านศรัทธามาเราก็ศรัทธากลับนะครับ เราซ่อมเสร็จรับไปก่อนผ่อนที่หลัง นี่ นี่มาแบบนี้เลยครับ มาแบบดำๆแบบนี้เลยครับ วีโก้ส่องดูสิทีมงานเป็นรหัสอะไร ส่องดูสิ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ปลั๊ก 11
เดี๋ยวเราจะ นะ
11
เป็นรหัสปลั๊ก11นะครับเป็นหัวฉีดวีโก้ 3,000 นะครับเดี๋ยวเราจะ รีบดำเนินการให้นำส่งกลับจับเข้าล่างนะครับ นี่เขม่าเต็มเลยนะครับโอเค นะครับ นี่ก็มาอีกหนึ่งชุดนะครับปั๊มความเร็วนะครับ แกะไปแล้วทำคลิปแกะไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเรา ก็มีป้ายนะครับ หัวฉีดวีโก้ 3.0 นะครับบวกปั๊มความเร็วนะครับ ส่งมาจากต่างแดนนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ขอบคุณไปอย่างสูงนะครับขอบคุณไปอย่างสูงที่ศรัทธานะครับ ที่ศรัทธานะครับเวลาเราดำเนินการซ่อมนะครับเราก็จะ แถมแหวนแถมโอลิงแถมให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไหลคงไหลกลับต่างๆนะครับขอบคุณสำหรับท่านที่ศรัทธามาเราก็ศรัทธากลับนะครับเราก็แถมให้นะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแหวนไหลกลับไม่ว่าจะเป็นแหวนอะไรต่างๆพวกนี้เวลาใส่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับไม่งั้นโซล่าจะลงอ่างนะครับเวลาขันต้องขันให้ดีๆนะครับขันให้มันแน่นขันให้มัน มีความมั่นใจนะครับ โอเคนะครับ จะรีบดำเนินการให้นะครับ กับหัวฉีดวีโก้ 3.0 พร้อมกับปั๊มความเร็วเพื่อนช่างจากต่างแดนส่งมาสวัสดีครับ
หัวฉีดวีโก้นะครับ เครื่อง 3,000 หลังจากที่ทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาขึ้นเครื่อง test อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือค่าหลังจากที่เรา test ออกมาแล้วนะครับ เขียวสวยนะครับกับวีโก้ 3,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำการแพ็คของส่งกลับคืนให้เพื่อนช่างที่ส่งมาจากต่างแดนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม